สวัสดีวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
กับบรรยากาศพี่น้องชาวไร่ชาวนาพี่น้องชาวเกษตรกรเข้าสู่ฤดูกาลทำนากันอย่าง เต็มโตกันไปเรียบร้อยแต่ในวงการหมอลำก็ยังมีการ ออนทัวร์ยังมีการจัดการแสดงยังบ่ปิด ฤดูกาลกันมีหลายๆวงยังออนทัวร์กันอยู่ช่วงนี้เมื่อนี้สิมาเว้าเรื่องข่าวดีของวงการหมอลำวงการศิลปิน ทางรัฐบาลได้ ผ่อนปรนมาตรการโควิดเปิดผับเปิดบาร์ได้แล้ว เริ่มหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตาม รับชมได้เลยนะครับรัฐบาลได้ประกาศ ผ่อนปรนมาตรการโควิดจัดให้มีการเปิดผับเปิดบาร์ได้แล้วทั่วประเทศหลังจากที่ห่างหายกันมานาน ช่วงก่อนหน้านี้ก็สิมีการเปิดผับเปิดบาร์ได้ ในจังหวัดใหญ่ๆที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่ว่าในหลายๆจังหวัดก็ยังบ่มีการเปิดผับเปิดบาร์ล่าสุดทางรัฐบาลได้ผ่อนปรนมาตรการให้เปิดผับเปิดบาร์ได้ทั่วประเทศก็หมายถึงการแสดงของหมอลำ ศิลปินต่างๆก็สิง่ายขึ้นผ่อนปรนเรื่องความเข้มงวดในในเรื่องโควิดถึงแม้สิปิดฤดูกาลอีกประมาณเดือนหนึ่งหมอลำก็สิปิดฤดูกาลกันเข้าสู่การฟอร์มทีมได้ซ่อมเวทีได้ซ่อมเครื่องเสียงได้สร้างชุดใหม่ตัดชุดใหม่ก่อนสิเปิดฤดูกาล ในปีหน้า แต่ศิลปินดังๆที่เขามีชื่อเสียง ถ้าเป็นมาตรการรัฐบาลผ่อนปรนแบบนี้ก็น่าเห็นศิลปินดังๆเข้าไปอยู่ในผับ ในบาร์ช่วงปิดฤดูกาลหรือมีการไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดกันบ้างแต่มาตรการนี้ของรัฐบาล บอกว่าให้เปิดได้แต่บ่เกินหกทุ่มและต้องมีมาตรการในการป้องกันโควิดกัน อย่างเข้มงวด แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของวงการศิลปินวงการหมอลำที่เห็นการฤดูกาลหน้าก็น่าสิคึกคัก มีการจัดแสดงกันได้ ทั่วประเทศทั่วภาคอีสาน บ่คือช่วงที่ผ่านมาที่รัฐบาลมีมาตรการในการคุมเข้มเรื่องโควิดแสดงอยู่ไสก็ยากบางเทื่อตั้งเวทีแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของรัฐมาบอกให้ยกเลิกการแสดง บรรยากาศแบบนั้นก็สิบ่เห็นกันอีกแล้วใน ช่วงเปิดฤดูกาล หน้าของวงการหมอลำก็สิเห็นหมอลำลืมปลาอ้าปากกันได้คือกันสิกับช่วงที่บ่มีโควิด ก็เป็นข่าวดีอย่างหนึ่งของวงการหมอลำที่อยากเอามาบอกให้ได้รับชมรับฟังกัน ถ้ามีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ